สวัสดีครับ AppDisqus ครับ ผม Joker Master นะครับ วันนี้ผมจะมา review มือถือรุ่นใหม่ของ Sony นะฮะ Sony Xperia T3 นะครับ ชื่อรุ่นเนี่ยจะคล้ายกับ Xperia T2 นะครับ แต่ว่าแตกต่างกันนะครับ เพราะว่าตัวนั้นเนี่ยจะเป็นมือถือ 2 ซิม แล้วก็หน้าจอขนาดใหญ่นะฮะ แต่ว่าตัวนี้จะมีหน้าจอที่ขนาดเล็กกว่านะฮะ อยู่ที่ 5.3 นิ้วนะครับ แต่ว่าตัวนี้รองรับ 4G LTE นะฮะ แล้วก็วัสดุตัวเครื่องเนี่ยก็จะแตกต่างกันครับ มาดูกันเรื่องสเปคก่อนนะครับ เรื่องกล่องเนี่ยหน้าตาก็คล้ายๆกับกล่องรุ่นอื่นๆของ Sony นะฮะ จะแบบแบนๆนะครับ เนี่ยครับ สเปคเนี่ยจะมาพร้อมกับกล้อง 8 ล้านพิกเซลนะครับ หน้าจอ 5.3 นิ้ว เป็นหน้าจอ IPS นะครับรุ่นนี้ แล้วก็ CPU เนี่ยจะเป็น Snapdragon 400 นะฮะ Quad Core 1.4 กิก RAM 1 กิกนะฮะ แล้วก็หน่วยความจำภายในอยู่ที่ 8 กิกครับ สามารถเพิ่มภายนอกได้ 32 กิกนะครับ หน้าจอตัวนี้จะรองรับเทคโนโลยี Triluminos นะครับ แล้วก็ Bravia Engine 2 นะฮะ แล้วก็กล้องตัวนี้จะรองรับเทคโนโลยี Exmor RS ด้วยนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็มี NFC นะครับ เนี่ยครับ มาวางจำหน่ายครบ 3 รุ่นครับ คือ 3 สีนะฮะ มาวางจำหน่ายครบ 3 สีเลยก็คือดำขาวแล้วก็ม่วงนะครับ ในไทยมีครบครับ แกะกล่องชมกันเลยนะฮะ ตัวเครื่องครับ เนี่ยครับ ตัวเครื่องนะฮะก็หน้าตาสวยดีครับ จะบอกว่าผมว่าสวยขึ้นกว่า ตอนเป็น Xperia T2 อีกนะ ใน T3 เนี่ยหน้าจอสวยขึ้น คือตัว body มันดูสวยขึ้นฮะ จะบอกว่า หน้าจอเล็กลง 5.3 นิ้ว แต่ว่า body เนี่ยแตกต่างกันนะครับ ตัวนั้นจะเป็นพลาสติกเงาๆนะฮะ แต่ตัวนี้เป็นพลาสติก เคลือบด้วยผิวยางนะฮะด้านๆครับเนี่ยนะด้านหลังเนี่ยก็จะมีโลโก้ Sony นะฮะ จะเป็นแผ่นพลาสติกสีเงินนูนขึ้นมานะครับ แล้วก็ โลโก้ NFC นะครับ ด้านล่างจะมีโลโก้ Xperia นะฮะ แล้วก็ลำโพงฮะ ลำโพงเนี่ยถือว่าดังไหม ผมว่าระดับกลางๆนะ ไม่ดังมากฮะ แต่ก็ไม่เบานะครับ เนี่ยครับลำโพงนะฮะ แล้วก็ กล้องครับ ความละเอียด 8 ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็มีไฟแฟลช LED ตรงนี้ฮะ เนี่ยครับ ด้านซ้ายมือเนี่ยก็ตรงนี้จะเป็นที่ใส่ micro SD card แล้วก็ micro SIM นะ เนี่ยครับ เป็นที่ใส่ micro SD card แล้วก็ micro SIM นะครับ อยู่ตรงนี้ฮะ เดี๋ยวแกะให้ชมกันนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ ก็แกะง่ายฮะ เนี่ยครับ มีช่องใส่นะฮะ อยู่ 2 ช่อง แต่ว่าเวลาใส่เนี่ย ผมว่าต้องไว้เล็บนิดนึงนะฮะ เพราะว่ามันต้องกดเข้าไปค่อนข้างลึกเหมือนกันนะครับ วิธีใส่ก็คือกดเข้าไปนะฮะ เวลาออกก็กดอีกทีนึงเพื่อให้มันเด้งออกมานะครับ แต่ต้องไว้เล็บนิดนึงครับ เพราะว่าผมลองแบบเนี่ยผมไว้เล็บสั้นๆอย่างเงี้ย เนี่ยครับ บางทีแบบว่ากดเข้าไปไม่ถึงนะฮะ ค่อนข้างลึกพอสมควรนิดนึงนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็แถบด้านข้างเนี่ยปกติเนี่ยถ้าเป็นตัวก่อนเนี่ย มันจะหุ้มด้วยพลาสติกเงาเงานะฮะ เป็นพลาสติกใสๆเงาเงาแต่ว่าถ้าเป็นตัว Xperia T3 เนี่ย มันจะเป็นโลหะครับ เนี่ยครับ มันจะหุ้มด้วยโลหะนะฮะ เนี่ยครับ เป็นโลหะแปะอยู่ครับ แล้วก็ปุ่มต่างๆนี่ก็เป็นโลหะนะฮะ เนี่ยครับปุ่ม power ก็เป็นทรงกลมเหมือนเดิม แล้วก็ปุ่มปรับลดระดับเสียงก็เป็นโลหะ แล้วก็มีปุ่มชัตเตอร์กล้องนะครับ ผมอยากจะชมนิดนึงฮะ เพราะว่าเขาออกแบบมาได้ดีนะ คือมันอยู่บริเวณด้านล่างอย่างเงี้ยครับ อยู่บริเวณด้านล่างแล้วก็อยู่ใกล้ๆกันนะครับ เวลาเราถือในมือเนี่ย ทำให้มือเราเนี่ยกดได้ง่ายขึ้นครับ เนี่ยครับ มันอยู่บริเวณนี้ฮะ กดได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมครับ ในตำแหน่งเดิม เนี่ยครับ แล้วก็ด้านซ้ายนะฮะจะเป็นพอร์ต Micro USB นะครับ อยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็ด้านบนเนี่ยจะมีรูหูฟังนะครับ เป็นช่องหูฟัง 3.5 มาตรฐานนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็ตัวนี้มีไมค์ตัดเสียงรบกวนด้วยนะฮะ จะอยู่ข้างใต้แฟลชครับนี่ครับ เป็นไมค์ตัดเสียงรบกวน ส่วนด้านล่างนี่ก็จะมีเนี่ยครับ เป็นช่องสำหรับคล้องสายคล้องมือด้วยนะฮะ ก็หลังๆเนี่ยเริ่มหายากนะครับ ช่องคล้องสายคล้องมือเนี่ยครับ เริ่มมีน้อยรุ่นนะฮะ แล้วก็มีไมโครโฟนอยู่ตรงนี้ครับ เนี่ยครับ มาดูในกล่องนะครับว่ามีอะไรบ้างนะฮะ ก็มีคู่มือครับ เนี่ยครับ คู่มือนะฮะ แล้วก็ เนี่ยครับ เป็น หัวปลั๊กครับ เนี่ยหัวปลั๊กนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็จะมีเป็น สาย Micro USB นะครับ แล้วก็หูฟังฮะ หูฟังแบบ earbud นะครับ เนี่ยครับ หูฟังแบบ earbud ก็มีเท่านี้ฮะ ในกล่องอุปกรณ์ไม่เยอะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดเครื่องให้ชมกันนะครับ สำหรับ Sony Xperia T3 นะครับ ตัวนี้ก็อย่างที่เห็นนะฮะ หน้าจอจะเป็น IPS นะครับ ก็สวยครับ เป็นหน้าจอที่สวยนะฮะ แล้วก็มุมมองกว้างครับ ก็ตอนนี้ Sony หันมาใช้ IPS แล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นพัฒนาการที่ดีนะฮะ ก็หน้าจอสวยแล้วนะครับ แล้วก็การใช้งานเนี่ยจะคล้ายๆกับรุ่นก่อนๆนะฮะ แต่ว่าตัวนี้จะมาพร้อมกับAndroid 4.4.2 นะฮะ เป็น KitKat นะครับ เนี่ยครับ เป็น KitKat นะฮะ ก็มาพร้อมกับเนี่ยครับ Social Life นะครับ ก็เป็นแอปพลิเคชันที่ตอนนี้ปล่อยให้ดาวน์โหลดนะครับ ลองโหลดมาเล่นกันได้นะฮะ ตอนนี้ก็เป็นของ Sony แต่ว่าเขาปล่อยให้กับ แบรนด์อื่นๆ ได้ใช้ Social Life กันดูนะฮะ ผมว่ามันใช้ง่ายนะครับ แล้วก็สวยดีด้วยนะครับเนี่ยครับ Social Life นะฮะ แล้วก็ ตรงนี้จะมีเป็น What New นะฮะ What New คืออะไร What New ก็จะคือก็คล้ายๆกับเป็นแหล่งรวมนะครับ เป็นแหล่งรวม แนะนำแอปพลิเคชันต่างๆ ให้กับผู้ใช้มือถือ Sony นะครับ แล้วก็สามารถ เชื่อมต่อกับเนี่ยครับเป็น PlayStation Store ได้ด้วยนะครับ เนี่ยครับ ก็เป็นจุดแข็งนะฮะที่ Sony ตอนนี้ นำเอาพวกบริการต่างๆของตัวเองนะฮะทั้ง PlayStation แล้วก็ Walkman Bravia เนี่ยมารวมไว้ในมือถือแล้วนะครับ เนี่ยครับก็เลยดูน่าใช้ดีนะฮะ นะครับในเครื่องเล่นเพลงหน้าตาสวยนะครับเครื่องเล่นวิดีโอก็หน้าตาดีนะฮะ เนี่ยครับเปิดดูได้นะครับเครื่องเล่นสวยนะครับเนี่ยครับ เนี่ยหน้าตาสวยมากนะฮะมันจะมีการนำเสนอแบบนี้ฮะซึ่งผมว่ามันโดดเด่นกว่า มือถือจากแบรนด์อื่นนะครับเรื่องซอฟต์แวร์เนี่ยเรื่องความสวยนี่โซนี่กินขาดเลยนะครับเนี่ยครับ มีการโชว์อยู่นะฮะสามารถเข้าไปดู เนี่ยครับ คลิปวิดีโอจาก Sony นะฮะ ก็สามารถเล่นไฟล์ Full HD 1080p ได้อย่างลื่นไหลนะฮะ ก็หน้าตาสวยดีครับ ส่วนฟังก์ชันเนี่ยจะมีเป็นสำหรับในส่วนของกล้องนะครับ เนี่ยครับกล้องของ Sony Xperia T3 นะครับ จะหน้าตาแบบนี้นะฮะตอนนี้ผมปรับเป็นกล้องหน้าอยู่เลยเนี่ย <laughs> อันนี้ครับหน้าตาของ Xperia T3 นะครับเนี่ยครับกล้องนะฮะ ก็ เนี่ยครับภาพไม่ช้านะฮะก็คือกล้องค่อนข้างโอเคนะฮะแต่ว่ากล้องรุ่นนี้เนี่ยผมยังต้องตินิดนึงนะฮะผมว่ายังสู้ Xperia T2 ไม่ได้นะครับตัวนั้นผมว่ากล้องดีกว่าเท่าที่ผมทดสอบการถ่ายภาพมาแล้วนะฮะ เนี่ยครับแล้วก็มีการปรับแต่งตั้งค่าอยู่ตรงนี้นะฮะปรับอัตราส่วนของภาพได้นะครับ นี่ครับปรับได้ฮะจะเป็น 16:9 หรือ 4:3 นะครับ นี่ครับสามารถปรับแต่งได้นะฮะแล้วก็สามารถปรับแต่งในส่วนของวิดีโอได้ด้วยนะครับ นี่ครับ สามารถสัมผัสแตะหน้าจอนะฮะคือแตะหน้าจอเพื่อจับภาพได้ครับก็คือ ไม่ใช่แค่ถ้าเกิดเราไม่เปิดฟังก์ชันตัวนี้นะฮะจะเป็นการแตะเพื่อจับจุดโฟกัสครับแต่ว่าถ้าเกิดเปิดปุ๊บเวลาแตะหน้าจอปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็นการลั่นชัตเตอร์เลยนะครับเนี่ยครับ แล้วก็มีโหมดพิเศษครับ นี่โหมดพิเศษนะฮะก็มีจัดมาให้เพียบเลยฮะก็มี โหมดอัตโนมัติพิเศษนะครับจริงๆแล้วผมจะบอกว่าโหมดถ่ายภาพเนี่ยมันคล้ายๆกับตัวZ2 เลยนะฮะเป็นเรือธงเลยนะฮะก็คือโหมดถ่ายภาพเหมือนกันเป๊ะเลยฮะก็มีเอฟเฟกต์ AR ให้ใช้นะครับเนี่ยครับ มีถ่ายพาโนรามาแล้วก็มีการ retouch ภาพบุคคลนะฮะตัวนี้จะมีประโยชน์มากครับเวลาเราใช้กล้องหน้าด้วยนะฮะก็คือทำให้หน้าเราใสปิ๊งได้นะครับแล้วก็สามารถปรับแต่งแบบแต่งหน้าได้ด้วยนะ <laughs> คือใส่มัสคาร่าอะไรเงี้ยครับทาลิปสติกเนี่ย ปัดใบหน้าเนี่ยสามารถใช้ภาพตรงนี้ได้ฮะก็คือการ retouch ภาพบุคคลเนี่ยใช้ได้ แล้วก็มี Time Shift นะฮะแล้วก็มี สำหรับถ่ายปุ๊บแชร์เข้าสู่ Social Life ได้นะฮะแล้วถ้าเกิดเราต้องการ ฟังก์ชันพิเศษเพิ่มอีกนะฮะในการถ่ายภาพเนี่ย Sony ก็สามารถ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเพิ่มได้นะครับในการแตะที่ปุ่มบวกตรงนี้นะฮะจะเป็นเข้าไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเพิ่มนะครับ เนี่ยครับก็เป็นจุดเด่นนะฮะเรื่องการถ่ายภาพแต่ว่าคุณภาพของกล้องเนี่ยต้องตินิดนึงผมว่ามันยังสู้ T2 ไม่ได้นะต้องปรับปรุงพอสมควรเลยฮะ แต่ว่า ด้วยขนาดตัวเครื่องครับที่จับกระชับมือนะฮะแล้วก็หน้าจอสวยๆแบบนี้นะฮะวัสดุดีๆอย่างนี้นะฮะคือผมให้คะแนนในส่วนของตัวเครื่องค่อนข้างสูงนะฮะเพราะว่าผมชอบนะผมว่ามันเป็นมือถือที่ผมชอบมากฮะมันดูสวยดีฮะ เนี่ยครับบางสวยนะฮะขอบโลหะ วัสดุเป็น พลาสติกหุ้มยางด้านๆนะฮะผมว่า โอเคเลยฮะแล้วก็มี NFC ให้ใช้นะครับ รองรับ 4G LTE ก็เป็นจุดเด่นของรุ่นนี้นะฮะสำหรับราคาเปิดตัวเนี่ยจะอยู่ที่ 13,990 บาทนะครับสำหรับคนที่ใช้ T2 อยู่แล้วเนี่ยผมว่าไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะแต่ถ้าเกิดรู้สึกว่ามันใหญ่เกินไปอยากจะใช้มือถือที่มีขนาดเล็กลงเนี่ย ก็เป็นตัวเลือกที่น่าพิจารณานะครับสำหรับรุ่นนี้นะฮะ Sony Xperia T3 นะครับรองรับ 4G ด้วย ก็สำหรับราคานี้ในตลาดตอนนี้มีคู่แข่งค่อนข้างเยอะมากนะฮะแล้วก็ เดือนหน้าเนี่ย Xperia Z3 ก็จะวางจำหน่ายแล้วนะฮะก็จะเปิดตัวแล้วตอนช่วงต้นเดือน คิดว่าน่าจะจำหน่ายภายในเดือนหน้าเลยนะหรือไม่แน่อาจจะ ดีเลย์กว่านั้นนิดหน่อยฮะไม่น่าจะทิ้งช่วงนานครับสำหรับ Sony Xperia Z3 ที่จะเปิดตัวเดือนหน้านะครับวันที่ 3 นี้นะฮะจะเปิดตัวแล้ว ผมว่าหลังๆเนี่ย Sony ค่อนข้างเปิดตัว ทีเหมือนกันนะ <laughs> คือรุ่นเก่าเนี่ยวางตลาดได้แป๊บเดียวก็เปิดแล้วอย่างที่เขาบอกนะฮะตอนนี้ Sony จะปรับ การตลาดใหม่ก็คือ 6 เดือนเนี่ยจะออกรุ่นใหม่ ก็ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องดีหรือเปล่านะครับแต่ว่า เพื่อนๆก็ลองดูกันแล้วกันสำหรับ T3 เนี่ยเท่าที่ดูสเปคแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่า ไม่ได้ต่างจากเดิมมากฮะ ผมยังคิดอยู่เลยว่ามันเป็นตัวคั่นเวลานะแต่ก็อาจจะมีเซอร์ไพรส์ก็ได้ครับก็ต้องรอดูกันนะฮะแต่สำหรับ T3 เนี่ย ตอนนี้วางจำหน่ายแล้วนะครับก็ลองไปจับเล่นกันดูฮะว่าชอบหรือเปล่า โอเคครับขอบคุณที่ติดตามชมมาโดยตลอดนะครับสวัสดีครับ